ช็อกคู่รัก 8 ปีตัดสินใจเซ็นใบหย่า แฟนๆเสียดายครอบครัวนี้น่ารักมาก เสียดายจบลงที่การหย่า ทำหลายคนช็อกไปตามๆกันเมื่อล่าสุดวันนี้ 23 ตุลาคม คู่รักมาราธอนของวงการบันเทิงจีนอย่าง จางจืออี้และหวางเฟิง ได้ออกมาประกาศข่าวหย่าร้างอย่างเป็นทางการผ่านเว่ยป๋อ ถ้อยคำในแถลงระบุว่า หลังจากที่พิจารณาเรื่องการหย่าอย่างถี่ถ้วนแล้ว จึงตัดสินใจที่ทำเช่นนี้ และขอเน้นย้ำว่าไม่มีการนอกใจหรือทำผิดต่ออีกฝ่าย ไม่มีการทรยศหักหลังกันในชีวิตคู่ ในอนาคตยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดี และเฝ้าดูการเจริญเติบโตของลูกๆต่อไป พวกเราทั้งคู่มีช่วงเวลาหลังการแต่งที่ยอดเยี่ยมมากตลอดเวลา 8 ปี พวกเราทั้งคู่ได้สร้างครอบครัวที่น่ารักและมีลูกด้วยกัน สำหรับจางจืออีและหวางเฟิงในเดือนพฤษภาคม 2015 ได้จดทะเบียนแต่งงานกัน และในปีเดียวกันนั้น จางจืออีได้คลอดลูกสาวคนแรกที่สหรัฐอเมริกา และภายในปี 2020 ได้คลอดลูกอีกคน ในปี 2023 ได้ประกาศหย่าร้างกัน ขอบคุณที่มาของข่าวจาก entertain.tini.com